สวัสดีครับพี่ปูนปูนเด็กเกรียนครับ พี่ก็จะมาสอนเทคนิคการเล่น Butterfly ในเกม ROV นะ ขั้นแรกเราต้องแบนอ้อยกันเลย นี่ครับ เพราะว่าตัวนี้น่ารำคาญมาก
Opponent's turn to pick.
Butterfly เนี่ยเป็นตัวละครที่พี่เนี่ยถนัดที่สุดแล้ว ก็เลยอยากจะมาโชว์เทคนิคนิดหน่อย ในนะครับ
Your turn to pick.
โอเค รีบเลือกเลย มาพร้อมกับอาเลนด้วยว่ะเช็คเค อ๋อไม่อาเลนละมาจ้าแทน อ๋ออาเลน
Opponent's
โอเค จะได้ทำ combo ประสานบ่นี่
Your team's turn to pick.
จะเล่นเป็น skin Frozen Blade นะครับ เดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ก่อน เซต item ดาบฟาร์ม แล้วก็รองเท้ากันเวท เจาะเกราะ2ชิ้น Broken Spear กับมุรามาสะแล้วก็เคียวม่วง
10 seconds remaining.
แล้วก็ดาบแดง rune ใช้เป็น rune เจาะเกราะครับบวก82เจาะเกราะ82อะไรเงี้ย ถ้าวันไหน ไม่มีภารกิจ Butterfly จะนอนอยู่บ้านเฉยๆ
You are on the red team.
โอเค
Get ready.
เรา
Minions will be deployed in 5 seconds.
อัพ skill 2นำ
Prepare to engage.
แล้วก็ซื้อดาบฟาร์มกันเลย Hunter Knife นะครับ
Death, you never see it coming.
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอเคเรารีบฟาร์มเลย
First blood!
โอ้โห โดน first ตั้งแต่ 40 วิแรก
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated!
โอเค สม <laughs> ชีส อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่เขาพิม
Our Slayer Lane
พ์สมมา
An enemy
tower is under
เพื่อย่อยุ
has been
attack.
ฝั่งเราเอง
defeated. An ally has been defeated.
ทำให้เขาหัวร้อน นี่เวลาฆ่า monster ได้ก็จะเก็บ stack
Our Slayer Lane tower is under attack.
บวก1เก็บครบ3ก็ใช้ skill ได้2รอบ นะครับ พยายามเก็บให้ครบ3ครับ เพราะว่า ulti เราจะต้อง ใช้ได้2รอบ มันจะ เป็นประโยชน์มาก
I am a shadow.
ในการไล่ตามพวกมัน เรารอจังหวะเข้า เฮลินดิสมา ยังไม่เข้าดีกว่า เดี๋ยวรอมันวิ่งออกมา
I'm always at my best.
เราซ้อมเบิ่งมันไปก่อน
Dragon and Slayer.
เฮ้ยเหม็นมากเหม็นมากเอาเลย
Goes in.
โอเคสวย
Has been defeated.
เฮ้ยดูเหมือนว่าพี่จะโดนถอยไม่ได้ละ เชี่ย ถอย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 ได้ถอยได้
Ally has been defeated.
วิ่ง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 
An enemy has been defeated. An ally
ถ้าถอยไม่ได้เราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะครับ
Blade goes in, guts come out.
Our Slayer Lane tower is under attack.
Prey acquired.
ไอ้มูหลานมาทำอะไรวะ
Our Dragon Lane tower is under attack.
อ๋อมัน มา
An ally has been defeated.
Gotta contract the bill.
Dragon has been defeated.
An ally has been defeated.
เอามูหลานนี่แหละ
Blade goes in.
โอเค
Defeated an enemy.
เดี๋ยวเราเตรียมเอา Dark Slayer ต่อเลย ถ้าเราได้เปรียบพยายามเอา Dark พยายามเอามอนมังกรพยายามเอา Dark อะไรเงี้ย
Towards the body.
ดูเหมือนพวกมันกำลังจะมานะพี่รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ว่าละ เดี๋ยวมันมาขัดจังหวะวะ เราเดี๋ยวเอาไม่ได้ โอ้โห เลือดก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ไปฟาร์มต่อดีกว่า
I'm always at my best.
ยังสูสีอยู่ตอนนี้ยังไม่ถือว่าเราได้เปรียบนะ
Blade goes in, guts come out. I am a shadow.
พยายามหาเงิน เราต้องรวยกว่ามันให้ได้ ถึงจะได้เปรียบนะ เดี๋ยวเราดักแถวนี้แหละ มันก็มีคน มา
Our middle lane tower is under attack.
ว่าแล้ว มาละมาละ พุ่งตาม
Always cut towards the body.
ไม่ได้ มันเข้าป้อมไปแล้ว มากังก้า
Attack the enemy.
Death,
An enemy
Maganga.
you never see it coming.
has been defeated.
เอาแล้วเลย ตีฟรีตีฟรี
An ally has been defeated.
สวย โอ้โหวีล่าเราก็ไม่รอด
Defeated an enemy.
โทษทีเพื่อน
Enemy has been defeated.
Come out.
วายเหี้ย มันมีการทีมเยาะเย้ยทีมเราด้วยนะ คืออะไรวะ เราเอาป้อมหนีครับ ตั้งความได้เปรียบก่อน
Your team has destroyed a An enemy has been defeated.
<laughs> ขอไข่คืออะไรอ่ะ ขอไข่คืออะไรครับ ไปหาหมอตรวจหน่อยไหม
Always cut towards the body.
นี่คอมโบของพี่คือท่าสองปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย
Who wants some blade?
เดี๋ยวเดี๋ยว มีใครตี dark อยู่แล้วก่อนเนี่ย อ๋อไม่มีไม่มี เดี๋ยวเราได้เปรียบละเราตี dark กันเลย
Your team has destroyed a tower.
Cut towards the body.
เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ทีมเรา โอเคได้ละ
Easier.
แต่ก็มุลาแล้วว่ะ มันก็ยังเก็บตัวแตก
Prey acquired.
โอเคมันพุ่งกลับ
Blade goes in,
An enemy has been
เรียบร้อย
come out.
defeated. An enemy has been defeated.
ลินดิสลินดิ ส ได้ไหม ไม่น่าได้
I'm always at my best.
อย่าเพิ่งห้าวดีกว่าครับ ดักขึ้นดักขึ้น พุ่งไปรอบแรกพุ่งตามครับ
Your team has destroyed a
นี่แบบนี้ คอมโบแบบนี้แหละครับ
ultimate.
Blade goes in, guts come out.
ก็คืออติรอบสองเอาไว้ พุ่งตาม
Your team has destroyed a tower.
มากล้ามา เอาก่อนเลย เปิดก่อนได้เปรียบ
Cutting edge.
สวย
An enemy has been defeated.
ไอ้ <laughs> เหี้ยสาบ หัวร้อนหัวร้อน
Your team has destroyed a tower.
ถือว่าเราได้ เปรียบมากครับ ทำมันหัวร้อน
Blade goes in, guts come out. I am shadow.
เดี๋ยวเราไปเอามังกรต่อเลย เพื่อเพิ่มความได้เปรียบนะ
Blade goes in.
โอ้โหตีอย่างแรง
Dragon has been defeated.
โอ้สวย
The bill.
An ally has been defeated.
เรื่องว่างเราก็มาฟาร์ม
Just one blade.
An ally has been defeated.
Thanks, budget cut.
กำลังไปเพื่อนกำลังไป โอ้โหพอนบุกมาเต็มเลย
An ally has been defeated.
เล่นง่ายๆเล่นง่ายๆ ค่อยๆเล่นดีกว่า เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน
Death, you never see it coming.
โอ้โหไม่มีคีย์แบบมันเข้ามาเลย
Under attack.
An enemy has been defeated.
คีย์ไม่มี
Your tower has been destroyed.
ไม่กล้าเข้าอ่ะ1-5เดี๋ยว
Protect
An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Enemy double kill.
Cannons have spawned.
โอ้ย
An enemy has been
ไม่ไหวแล้วเว้ยมาดิ
Towards the body.
double kill.
ตอนแรกก็ว่าจะหนีละแต่มันหนีไม่ได้ต้องสู้ครับ
Defeated. Ace.
ไม่มีคำว่าหนีในพจนานุกรมของฉันค่ะ เอาดาต่อเลยไอ้เหี้ยศาสตร์อีกแล้วคืออะไรวะ หัวร้อนหัวร้อนพอดี
Always cut towards the body.
Dark Slayer has been defeated.
Just got easy.
โอเคปล่อยล่างแล้วกัน
Dark Slayer has been summoned. Our Dragon Lane Tower is under attack.
Blade goes in, guts come out.
ได้มูรามาสะละ
Blade goes in, guts come out.
โอเคมันจะมาเดี๋ยวพี่เป็นล่อฮายาเตะ โอเคกิลเดอร์ลงสวยชิบหาย
Been defeated. Legendary!
โคตรตึงโคตรตึง
Holy Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
Always cut towards the body.
เคบุกเลนกลางเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยโตโร่โตโร่
Blade goes in, guts come out.
เดี๋ยวพี่โดนพิษนี่เนี่ย เอ๊ะมันกล้าวิ่งมาเลย เดี๋ยว เอาอะไรไหมเอาอะไรไหมเอาแม่งเลยเหี้ย
Attack enemy.
Goes in.
Legendary!
โอ้โหอย่างบางไอ้เหี้ย
Always cut towards the body.
ให้มันพินไปสาดสาดอยู่นั่นแหละ
An enemy has been defeated. Ultimate!
โอเคเอาแม่งแทงนี่แหละเหี้ยเกะกะ
Legendary!
เดี๋ยวรอไฮยาเตะก่อน ไอ้เหี้ยสาดสาดทั้งเกม
Team has destroyed a tower.
มีแต่สาด รอมันรอมัน
Always towards the body.
สาด ไก่
Always cut towards the body.
Legendary!
เดี๋ยวทีมบ้างดีกว่า
Blade goes in,
An enemy has been defeated.
come out.
สาด โอ้โหไอ้เชี่ยว จบไม่ได้วะ จบไม่ได้หรือว่าเราไม่จบวะ <laughs> ไอ้เหี้ย
Your team has destroyed
มันวะ
Blade goes in,
a tower.
guts come out. Cutting edge. Always cut towards the body.
เดี๋ยวเรารอเอา dark อีก
Always cut towards the body.
ข้อเสียของ Butterfly หลักๆที่พี่เห็นคือ ถ้าเราแบบเข้าไปแล้วมันไม่ตายเนี่ย เราเล่นยาก ก็คือเราต้องคำนวณ damage ดีๆว่าเราจะสังหารมันได้ไหม ถ้ามันไม่จบภายในหนึ่ง combo ลำบาก นี่แบบเนี้ยต้องแบบเนี้ย
Easy peasy.
combo เดียวหายอ่ะแบบเนี้ย โอเค เฮ้ยจังหวะดีว่ะ ไหลไหล เก็บสองครับ ดันกลางเลยครับ ลินดิส ปลาด เป็นอะไรกับปลาดไว้เฮีย
Has been destroyed.
เดี๋ยวกลับไปกันป้อมก่อน
Your tower has been destroyed.
ไม่เอ้ย เฮียไม่มีใครไปกัน
Your team has destroyed a tower.
Just one blade? Thanks, budget cut.
Our base tower is under attack.
โอเคมา
Always cut towards the body.
นี่ หนีไม่พ้นหรอกไอ้เฮีย
Easy peasy.
บอกเลยว่าถ้า stack ครบ3เนี่ย ฮายาเตะก็หนีไม่พ้น
Blade goes in, guts come out.
พี่พุ่งได้2รอบอะครับ มังกรต่อเลย
Blade goes in, come out.
Dark Slayer has been defeated.
Always cut towards the body.
An enemy has been defeated.
Holy Dragon
โอเคได้มังกรด้วย
Double kill.
เฮียเหลือแค่มูหลาดมาดิมูหลาด
Triple kill.
Blade goes in,
เรียบร้อยอ่ะ
come out. Always cut towards the body.
มูหลาดยังกดอันตีไม่ทันอ่ะครับ ตึงจัด โหมันได้ดาว มีตัวมันม่วงกันเลนบน แต่ว่าเราลุยเลนล่างครับ เราจบล่างครับ เรียบร้อยชิวครับ โคตรชิว Victory ศาสตร์ มากลางทีมศาสตร์ทั้งเกมเลย เยี่ยมมากเลยเพื่อน โอ้เก่งทุกคนเลยว่ะ ทีมดีทีมดีตอนนี้ ได้เหรียญทองฟาร์มป่าด้วยนะครับ ตึงจัด ได้ MVP นะครับ โอ้โห ดาวขึ้น2ดาวเลยว่ะ นี่15 คิวตายไม่ตายเลยนะครับแล้วก็ช่วย7ได้ MVP ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการใช้ Butterfly ฟาร์มป่าแล้วก็เทคนิคการเล่นเดินเกมต่างๆครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ